มาครับเย็นนี้ทำทอดมันปลาดุกครับ ปลาดุกสับแล้ว ใบมะกรูดซอย ใส่ครกเลยครับ ใส่พริกแกงครับ ตำครับตำให้เข้ากัน ตำเข้ากันดีแล้วครับ เตรียมนำไปทอดครับ
แต่ว่าแม่พี่บอกว่าก็ไม่เอาก็มีหมูเอา
ทอดเลยครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อย
แค่นี้พอไหมแค่นี้ดูดิ
กลิ่นหอมขึ้นแล้วครับ ทอดมันปลาดุก อร่อยดี อีกแล้วครับ ใส่ไป แค่นี้ก่อนครับ สุกแล้วครับสองชิ้น เรียบร้อยหนึ่งกระทะ ทอดต่อครับ เอาให้หมดเอาให้หมด กระทะที่สองครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับกระทะสุดท้าย ขึ้นเลยครับ มาครับเสร็จเรียบร้อย ทอดมันปลาดุกครับ พร้อมน้ำจิ้ม ทานครับ สวัสดีครับ